วันนี้เสนอเมนู ผัดซีอิ๊ว มีอะไรก็ดูเอาเองนะจ๊ะ ไม่ยากค่ะ ผัดกระเทียมไปเลยจ้ะ ผัดกระเทียม ผัดกระเทียมให้มันเหลือง มันเหลืองแล้วก็ใส่หมูสับ หมูสับก็ที่มันใส่ไข่ ใส่ไข่มันที่หมักหมูสับ ให้ผักลงไป กูจะร้องทำไมวะเนี่ย เพี้ยนขนาดน่ะ นี่จ้ะ ใส่เครื่องปรุงแล้วนะบัดทีนี้ จวดไปเลย ใส่เส้น ใส่เส้น ใส่เส้นนี่ก็เลี้ยงหมู่บ้าน นี่กินกี่คน สอง ผัดไป ผัด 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 ใส่จานให้มันดูดี จานฉันเองอันเนี้ย <laughs> นี่จ้ะ กำลังหมู่บ้าน มากินกัน โอ้ย หน้าตาแต่อดแต่อยาก สวบ หิวค่ะ หิวก็สวบไม่ยั้งเลยค่ะ สวบไปเลยค่ะ สวบ สวบเข้าไป สวบ อร่อยจริงนะ ไม่ได้โม้ นี่ มันมาต่ออีกถาดหนึ่ง รักหมูเขาสักหน่อย